ก็ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไรถึงดูดีอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณทาครีมอะไรผิวคุณจึงดีแบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พิชพรพรสิทธิ์ครับ
ทรงสิทธิ์สุขปีครับ
ครับคมศรีนามครับ
มยุรารุ่งรักษาค่ะ
ปริญญา เย็นสวัสดิ์ครับ
nattapitcha sriwarisarn ค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้โปรเจคเตอร์ครับ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าคุณนะมากับใคร ขอเข้าไปจอยได้ไหม แต่ที่รู้คือคุณได้ใจไปหมดแล้ว ไม่อยากเชื่อว่าสายตา จะได้พบคนที่กำลังตามหา อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี
ผมบอกกับคุณเลยนะ อย่างคุณน่ะเต็มสิบเพราะแค่คุณนั้นเดินเข้ามาน่ะทำให้คุณน่ะเงียบกริบ อยากรู้คุณชื่ออะไรฮะ รู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหวเฮ้ยอย่าเพิ่งเดินไปไกล มารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟน จะคอยดูแลคุณอย่างดี จะหยุดคุยกับทุกคนในทันที ผมสัญญาว่าต่อจากนี้ จะมีแค่คุณเพียงคนเดียว จะยอมกลับตัวเป็นคนดี
เห็นผมเงียบๆแบบเนี้ย ผมก็รักเป็น จะไปรับจะไปส่งจะไม่เถียงจะไม่บ่นผมไม่ได้ล้อเล่น จะรับโทรศัพท์ทุกเวลา จะพิมพ์ตอบเธอไม่มีเบื่อค่ะ และต่อจากนี้ขอสัญญา จะอยู่กับเธอเป็นคู่เหมือนลิปตา
คุณอาจจะเจอคนไม่ดี หรือคนที่เจ้าชู้แค่อยากให้รู้ว่าอย่าเอาคนคนเดียวมาตัดสิน แค่อยากให้คุณเปิดหัวใจ รักรักกันไปเดี๋ยวมันก็ชิน Hey yeah yeah อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คน
เสียบสาย เอ ซี เข้ากับโปรเจคเตอร์ เสียบสาย อาร์ จี บี ที่โปรเจคเตอร์ช่องอินพุตคอมพิวเตอร์วัน เสียบสาย อาร์ จี บี อีกด้านหนึ่งที่วิชวลไลเซอร์ช่องเอาต์พุต เสียบสาย อาร์ จี บี ที่วิชวลไลเซอร์ช่องอินพุต เสียบสาย อาร์ จี บี อีกด้านหนึ่งที่คอมพิวเตอร์ช่อง อาร์ จี บี เอาท์พุต เสียบสาย อาร์ ซี เอ ที่เครื่องเล่นดีวีดี โดยมีทั้งหมดสามสาย ช่องสีเหลืองคือสัญญาณภาพ ช่องสีขาวและสีแดงคือสัญญาณเสียง เสียบสาย อาร์ ซี เอ อีกด้านหนึ่งที่โปรเจคเตอร์ ช่อง อาร์ ซี เอ อินพุต เสียบสาย เอ ซี ของเครื่องโปรเจคเตอร์และเครื่องเล่นดีวีดีกับเต้ารับ เปิดสวิตช์ กดปุ่มพาวเวอร์ที่เครื่องโปรเจคเตอร์ กดปุ่มพาวเวอร์ที่เครื่องเล่นดีวีดี กดปุ่มพาวเวอร์ที่เครื่องวิชวลไลเซอร์ กดปุ่มคาเมล่า พี ซี หน้าจอจะแสดงผลสลับระหว่างคอมพิวเตอร์กับวิชวลไลเซอร์ กดปุ่มอินพุตที่โปรเจคเตอร์มาที่วิดีโอ หน้าจอจะแสดงผลช่องอินพุตต่าง ๆ ของโปรเจคเตอร์ แอสเปค การปรับส่วนส่วนภาพ คีย์สโตน การปรับความพอดีภาพ Picture Mode การปรับโหมดภาพ Brightness การปรับความสว่าง Contrast การปรับความคมชัด Sharpness การปรับความชัด เบลอ Whisper การปรับเสียง Mirror การปรับสะท้อน
เธอนั้นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั้นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตัว
สวัสดี
ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกด้วยธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอดำนวนการบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอดำนวน